สติ๊กเกอร์สีชมพูทุกคนมีมันอยู่ในใจควักมันออกมาแล้วก็แปะมันเข้าไปช่วยกันคนละอันไม่ชมพูให้รู้ไปแปะมันให้ทั่วโลกมันจากที่นี่ประเทศไทย
ถ้าหากผมมีสติกเกอร์พิเศษผมจะแปะสงครามด้วยรูปนอกรูปขบวนพาเหรดแปะบนการคุกคามด้วยรูปนางงามแปะประนีประนอมและความปราณีบนประนามเหมือนกับคนรุ่นแม่แบบผมพิเศษบนสิว
อะไร ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างนะครับ อืม อืม หมอ เนี่ย ลงไม่เป็น
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย
ครับ
พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะทำเพลงตามธุรกิจของปูจ่าลองไม้ให้เลย
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงตามธุรกิจให้พี่ปูจานให้หน่อยครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ก็ไม่รู้มีไม่รู้ อืม รายการใครดีเด็ดเป็นอะไร อันดับที่วรพล จบ ไก่ย่างถูกเผา
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮึ วันก่อนเนี่ยนะ
ลดจุดด่างดำได้จริงเขาบางเบาแต่ชุ่มชื้น
แตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกไปทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างแล้วไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอะแย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอะก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ
ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด สี่จี นะคะคุณ
เออใกล้แค่ไหนคือใกล้ไม่เหมือนเดิม
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ทีมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะไอ้ขี้งก
หายคิดถึง ไปเลยใกล้แค่ไหน
อันธพาลนิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัวเล่
เฮ้ย เสือธนพล อะไรร้องให้กับฉัน ก็มีเสือธนพลใช่เรื่องไหมร็อกติดดินเว้ย
ไหน
นี่ไง
โอ้นี่แกเปิดเพลงจากที่บางหัวของบี้เดอะสกาทุกคนขอมาดูเลยมาดูเลยเร็ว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  เจอที่บางหูบี้เดอะสกาเข้าใจไหมเนี่ยเฮ้ยไหนที่จะฟังเพลงของอะตอมชนกาผมจะไปเพลงให้ดีที่สุดเลยนะพรปีใหม่เลยดูนี่ อ้าวใส่ว่าจะมาทำการอะตอมสถานการณ์นี่เอง
ไอ้พวกคนจน ไปดีกว่าเว้ยไปไหน
เงียบ
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
เพราะเวลาเราจะมาที่คอยข้าวมือนี้จะจะใจคนว่าจะไกลแต่ให้ยืนจะได้แบบไม่จะได้วิ่งจะได้ไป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 โอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมอยากไปเป็นคนบ้านเดียวกันครับผมจะมาซื้อล่าหมูในก็เลยให้เผื่อแผ่รู้รายต่อเลยนะนี่ยายจามีน่าจะไปเพย์ของไปพอสระของซับก็เดือดกันเลย ครับเขาไม่มีไฟไปขออาตอมชนะการเพราะฉะนั้นแกเองก็โซมารีถ้าแกโซมารีตัวเองนะนนไปคุยกับโบกี้เลยเอาจารย์นนทนนท์บิกินบิกินไปไปเลย
พี่ผมขอร้องนะพี่ปล่อยไม่ต้องมาขอร้อง
ขอบคุณนะ เฮ้ย